มากราบสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ลูกชายลุงพันชาวนา channel เอารังผึ้งมาให้ รังผึ้ง ฮังผึ้งน้อยมาให้กิน ป้า คือสิเป็นตาแซ่บคัก หวานเจี๊ยบ ฮังผึ้ง มันสิบ่ตอดแตด โอ้ย บ่แม่นตอดปากกูบ่ โอ้ เบิ่ง กินฮัง ห่วย มันคือมีหนามวะ กินฮังมัน กินฮังมัน อร่อย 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 อร่อย
ไปกินไหมเดี๋ยว
แซ่บ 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 อร่อย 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 แซ่บ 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 โอเค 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 กินลูกมันเนาะ น้ำผึ้งเดือน 5 สูงยาว
ส้มๆ หวาน
12 เมตร
ขี้มันส้ม
เพิ่นขึ้นไปเอา เสือฟ้าขึ้นไปเอา ความยาว 12 เมตร โอ้ แบบซี้ก็ไคแน่ ก็ภาษาตื้นๆ นี่ แซ่บ แซ่บ พี่น้องแซ่บ มาเบิ่งนำกัน โอ้ย จะให้มันหลุดไหม
หักครึ่งนะ หัก
อันเด้ฮะ